อพาร์ตเมนต์ค่ะ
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 อพาร์ตเมนต์ครับ
หอนักเรียนค่ะ
ทำกินเองค่ะ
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 ทำกินเองครับ
ทำกินเองค่ะ
เอเชียค่ะ
เอเชียค่ะ
เชียร์ค่ะ
เอเชียครับ
เอเชียค่ะ
บาร์แน่นอนค่ะ
คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่ครับ
บาร์ค่ะ
ช้อปปิ้งค่ะ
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 ชิลในสวนครับ
ชิลในสวนค่ะ
Seminar ค่ะ
Seminar ค่ะ
Seminar ค่ะ
เลคเชอร์ครับ
เลคเชอร์ค่ะ
งานเดี่ยวค่ะ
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 งานกลุ่มครับ
งานเดี่ยวค่ะ
อยู่ต่อค่ะ
อาจจะอยู่ต่อค่ะ
อาจจะอยู่ต่อ
กลับไทยครับ
กลับไทยค่ะ